สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้วชาแนล ยินดีต้อนรับ FC พอตอที่น่ารักทุกๆ ท่านนะ หลังจากที่เราได้ทอดแมง ทอดแมงไปแล้ว แมงจิ้งหรีดสีดำนะทุกคน พอดียายอ้อยอยากกินเมนู เขาเรียกว่าก้อย ก้อยเนาะ ก้อยจิ้งหรีด ในเนี้ยยายอ้อยก็จะใส่เป็น มองไม่เห็นเนาะ แสงไฟมันไม่ถึงทุกคน มันจะเป็น เดี๋ยวยายอ้อยลองเปิดแฟลชก่อนนะ ในครกเราก็จะใส่เป็นพริก พริกสด กระเทียม แล้วก็หอมแดง หอมแดง ใส่หอมแดง ใส่พริกสด โขลกให้ละเอียดก่อนทุกคน โขลกให้ละเอียด ละเอียด ละเอียด อาจจะมืดๆ หน่อยเนาะทุกคน อาจจะมืดๆ หน่อยนะจ๊ะ เราก็จะใส่จิ้งหรีดที่เราทอดเข้าไป แล้วก็ทำการโขลก โขลก โขลก โขลกให้จิ้งหรีดมันละเอียด แล้วเราค่อยมาปรุงมันอีกทีนึง
ขอโทรศัพท์
โทรศัพท์ไม่มีเน็ตครับผม
แม่ปิดเน็ตนะ แม่ปิดเน็ตใช่ไหม
ไม่ได้ปิด เราก็จะโขลกจิ้งหรีดให้มันละเอียดทุกคน โขลกจิ้งหรีดให้มันละเอียดแล้วเราค่อยมาปรุงกันทีหลังทุกคน ในส่วนของข้าวเหนียวเราก็จะทิ้ง ในส่วนของข้าวเหนียวเฮาก็ไปกลับมันพี่น้อง กลับ คือทิก ทิก ทิกตูดข้างล่างขึ้นมา ก็จะละเอียดประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ใส่ผงฟรุ้งฟริ้ง แล้วก็จะใส่ข้าวคั่ว แล้วเราก็จะใส่มะนาวกัน เพราะว่าเราไม่มีมะม่วง แต่ถ้าได้เป็นมะม่วงดิบมันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่ง มันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งเพื่อนๆ มันจะอร่อยคนละแบบ ไม่ว่าเป็นส้มมะนาวหรือส้มมะขามนะทุกคน เนี่ย เราก็จะบีบส้มมะนาวใส่ ยายอ้อยนะไม่ได้ซีเรียสเรื่องรสเปรี้ยวเท่าไหร่ เพราะว่ายายอ้อยเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเปรี้ยวทุกคน กินเปรี้ยวแต่กินเปรี้ยวไม่มาก คือไม่เอาเปรี้ยวนำ ไม่เอาเปรี้ยวนำนะคะทุกคน แล้วเราก็มาหั่นต้นหอมผักชีใส่ ก็ปรุงแล้วก็จะหยอดน้ำปลาร้า หยอดน้ำปลาร้าเพื่อเพิ่มความนัวของรสชาติเข้าไปเนาะ โอเคค่ะทุกคน เราก็ได้รสชาติอย่างที่เราพอใจแล้ว เราก็ตักใส่ถ้วยใส่จาน เราก็จะได้เมนูประมาณนี้นะทุกคน แสงอาจจะไม่ได้สักเท่าไหร่ น่า เห็นไหม นี่คือก้อยจิ้งหรีด บ้านข้อยเอิ้นก้อยจิ้งหรีดทุกคนเนาะ แล้วก็รอให้ข้าวเหนียวได้ที่คือสุกพร้อมที่จะรับประทานกัน เช่นเดิมค่ะ เราไปกิน เรารับประทาน เราก็จะไม่ให้เห็นปากในการกินเนาะ เพราะเรามูมมามทุกคน ฝากไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า